สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้ำก็อยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นวันพิเศษนะคะ ที่ นี่ดูมีบ่อปลาคาร์ฟด้วย วันนี้จะเป็นวันพิเศษนะคะ ที่เด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ จะเข้ารับโอวาทจาก มาสเตอร์จาก อธิการบดีนะคะบาเดอร์นะคะ ก็จะเป็นโอวาทการรับโอวาทครั้งสุดท้ายนะคะ ก่อนจบค่ะ ก็จะมี เด็กๆที่ใส่ชุดครุยกันนะคะ วันนี้ใส่ชุดครุยเห็นไหม ด้านหลัง นี่ ชุดครุยสีดำ คลิปแดงนะคะ ที่นี่นะคะ ก็จะเป็น สีประจำโรงเรียนของอัสสัมนะคะ ก็จะเป็นขาวแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าโรงเรียนกันค่ะ ว่าเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันปัจฉิมนิเทศค่ะ ซึ่งด้านหน้าของโรงเรียนอัสสัมชัญก็จะมี ของรับปริญญาของให้กำลังใจนะคะของ แสดงความยินดีนะคะ กับบัณฑิตจบใหม่ไม่ใช่ค่ะ สูงสุดชั้นม.6 นะคะ ยังไม่รับปริญญานะคะซ้อมๆก่อนค่ะแต่อันนี้ก็เป็นของแสดงความยินดีสำหรับ เด็กที่ใกล้จะจบแล้วนะคะม.3 เอ้ยม.6 ค่ะม.6 นะคะ ใกล้จะจบแล้วนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะมาซื้อโอ้โห สวยจังเลยมีสตังค์ด้วยนะคะ ให้เด็กๆให้ลูกๆนะคะ มีลูกโป่งด้วยค่ะ เลือกได้ค่ะ หน้าโรงเรียนนะคะ ก็จะมีขบวนพาเหรดของ ร้านค้านะคะ มาตั้งเรียงรายกันนะคะ แสดงความยินดีกับเด็กๆค่ะ แค่ชื่นชมดอกไม้ก็ happy แล้วนะคะ ซื้อไปสักช่อสองช่อนะคะ ช่อละ50 100เดียวค่ะ นะคะ ช่วยอุดหนุนกันนะคะเศรษฐกิจจะได้หมุนเวียนค่ะ ไปเราเข้าโรงเรียนกันนะคะ เด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ที่กำลังจะจบนะคะ วันนี้ได้ใส่ชุดครุยด้วยนะคะ ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีค่ะ กำลังเดินเข้าหอประชุมนะคะ รับโอวาท การแนะนำสั่งสอนครั้งสุดท้ายก่อนจบนะคะ เรียกว่าปัจฉิมนิเทศกันค่ะ วันนี้มีปัจฉิมนิเทศกันนะคะ ก็คือการรับโอวาทคำสอนจากคุณครูครั้งสุดท้ายนะคะ จากผู้อำนวยการ แล้วก็ครูบาอาจารย์นะคะ ครั้งสุดท้ายก่อนจบนะคะ เด็กๆก็ใส่ชุดครุยกันนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็กำลังเดินเข้าหอประชุมนะคะ ชุดครุยก็จะเป็น ชุดสีดำนะคะ คลิปสีแดงนะคะ ที่ปลายแขนค่ะ โอเค เข้าหอประชุมกันเรียบร้อยเลย